เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ยังรอคอยข่าวดีกันอยู่ หลายๆท่านอาจจะทราบข่าวแล้วว่ามีการประชุมหารือ อ่าตัวแทนของชาวไร่อ้อยสมาคมต่างๆ ก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันปรึกษาหารือประชุมกันแล้วก็ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีณเวลานี้ก็คือยื่นหนังสือไปแล้วก็รอความคืบหน้า จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้หรือไม่อย่างไรก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเงินตัดอ้อยสด เงินช่วยลดการเผาอ้อยนะคะ มีความคืบหน้าจากสวชิปจิตนิยมมาอัปเดตนะคะ โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานายชิปจิตนิยม สมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดกาญจนบุรีได้หารือผ่านประธานวุฒิสภาไปยังคณะรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ถึงประเด็นความล่าช้าในการจ่ายเงินชดเชย ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยทั่วประเทศนะคะ ว่าตอนนี้ ปัญหาการจ่ายเงินชดเชยล่าช้าเป็นที่หนักใจของชาวไร่อ้อย ทำไมต้องให้มีการทวงถามตลอดเวลา ทั้งที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ได้มีมติเห็นชอบให้รัฐบาลสนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด ในอัตราตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพื่อลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด โดยทางกระทรวงอุตสาหกรรมส่งเรื่องให้คณะรัฐมนตรีแล้ว แต่ตอนนี้ ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องค่าชดเชยให้กับชาวไร่อ้อยแต่อย่างใด ทั้งนี้เกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ ได้ให้ความร่วมมือในการตัดอ้อยสดตามนโยบายรัฐบาลตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ขณะนี้มีโรงงานน้ำตาลหลายแห่งเข้าสู่ช่วงปลายฤดูการหีบอ้อย และบางแห่งได้ปิดหีบไปแล้ว แต่เกษตรกรที่ตัดอ้อยสดมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยวิธีการเผา ค่าใช้จ่ายตกตันละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่ด้วยแต่วิธีตัดอ้อยสดค่าใช้จ่ายตันละ สองร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งมีค่าใช้จ่ายมากกว่า ส่งผลให้เกษตรกรต้องแบกรับภาระทุนที่สูงขึ้นจากการตัดอ้อยสดหากชาวไร่ยังไม่ได้รับเงินชดเชยตามนโยบายที่กำหนดแล้ว กลับไปใช้วิธีเผาที่สะดวกสบายมากกว่าจะยิ่งทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก เป็นปัญหาส่งผลไม่เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการลดปัญหาการเผาไหม้ต้องการลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และคณะรัฐมนตรีจะต้องรีบพิจารณาแก้ไขปัญหาเพราะเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศรอไม่ไหว รวมทั้งชาวไร่อ้อยจังหวัดกาญจนบุรี ก็ยังไม่ได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลเช่นกัน ได้มาหารือและขอให้เป็นปากเป็นเสียง เพื่อส่งเสียงให้ถึงรัฐบาลให้ช่วยเร่งจ่ายเงินชดเชยค่าตัดอ้อยสด ชาวไร่อ้อยถือเป็นผู้ผลิตความหวานให้ประเทศ อย่าให้ชาวไร่อ้อยต้องหวานอมขมกลืน ผมต้องขออ้อนวอนรัฐบาลขอความช่วยเหลือจากภาครัฐ ให้เร่งช่วยเหลือเงินเยียวยาชาวไร่อ้อยอย่างเร่งด่วน นี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งจากสวชิปจิตนิยมนะคะ ที่ได้ติดตามทวงถามเงินช่วยค่าตัดอ้อยสดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย หลายท่านหลายองค์กร หลายสมาคม รวมทั้งภาคเอกชน แม้แต่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ก็ได้ตื่นตัวนะคะ ว่าจะหาทางออกร่วมกันอย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ส่งหนังสือ หรือได้ร้องไปที่รัฐบาลแล้ว แต่กลับนิ่งเฉยอยู่ในขณะนี้ไม่มีความคืบหน้านะคะ แต่ถ้าหากมีความคืบหน้าในเรื่องของเงินตัดอ้อยสด ความช่วยเหลือของพี่น้องชาวไร่อ้อย แอดก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปนะคะ อัปเดตวันนี้ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด